วันนี้นะครับผมจะมาอ่าเฮ้ยยาวันนี้ผมจะมาดูแจกหัว แจก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกว่า
แจกแมป
พี่ช่วยอยู่ไหนแล้วไอ้แป้งบอกว่าอยู่ในถ้วย
แจกแจก mod นะ mod ที่เรามีนะครับ ก็จะเฮ้ยอันนี้เป็นยานแล้ว mod ก็ นะครับมี mod เยอะอยู่นะฮะแล้วก็มีตัวนี้
มีค้อนสายฟ้าด้วยครับ ตัวเรามีเพื่อน
ใช่ อันนี้ก็จะมีเป็นแมปก็
ตามๆแล้วแล้วเรามีลูกมีเมียแล้วครับ
โอ้ตอนนี้มีเสียง ลำวงสี่สอผมขอเรียกว่าลำวงทั้งปีครับเต้นทั้งปีครับ ไม่หยุดไม่หย่อนครับตุดสบิดปับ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 
ไอ้แป้งช่วยช่วยอยู่ไหนไหน
ทั่วอยู่ที่ไหนครับ
ตัวอยู่ในถ้วย
<laughs> เกิดอาการนี้อีกแล้ว
ไอ้แป้ง ไอ้แป้งบอกเขาว่าช่วยอยู่ในควยครับแค่นี้ครับ
โอเคนะครับ ก็ แค่มาแจกหมดนะครับก็เดี๋ยวผมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ goodbye ครับ อย่าลืมติดตามช่อง The Sense Gamer ที วี หรือว่าอินนัสซ่านะครับ ก็มี The Gang แก๊ง The Game The Game เอ้ย The Game Minecraft เฮ้ย M เอ็ม ซี Game นะฮะ แก๊ง เอ็ม ซี Game Dragon มีแป้ง มีแป้งแล้วก็มีบิงโกแล้วก็มีผมอินนัสซ่านะครับก็วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงถ้าไม่ใช่เอื้อนครับ
ไม่ไม่จบครับแล้วก็มีควยด้วยครับ
ยาม เฮ้ยอย่า นุ่งดิ มันพูดทะลึ่งอ่ะ
ว่าเมื่อกี้พี่พีถามว่า แป้งพี่เอาช่วยพี่พีที่กินข้าวไปไหนไอ้แป้งพูดจะตึ้งอะ
มันพูดผิดโอเคครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ